อยากเข้ากระบะบ้างค่ะ กำไลทองอยากไปนอนในกระบะบ้างนะ เห็นน้องๆนอนดูซิมันจะนอนสบายไหม ไม่ลูก เห็นถุงทองนอนในกระบะค่ะ อยากนอนบ้าง เลยขอเข้าไปแต่งตัวในกระบะ ทำไมหนูไม่ไปเข้ากระบะใหญ่ลูก หืม หนูตัวใหญ่หนูก็ไปอยู่กระบะใหญ่สิ ถุงทองเขาตัวเล็กเขาอยู่ในกระบะเล็กได้ แต่งตัวให้ลูกอยู่ใช่ไหมลูก อ๋อ แต่งตัวให้ลูกในท้องอยู่ แม่ไม่กวนหนูนะลูกนะ แต่งไปแต่งไป ยังแต่งไม่เสร็จค่ะ ยังแต่งตัวไม่เสร็จ ถุงทองอยากเล่นด้วย ถุงทองอยากเล่นริบบิ้นด้วย พี่กำไลทองเล่นริบบิ้นไปก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวให้พี่เขาเล่นก่อนนะลูกนะ แล้วหนูค่อยเล่นนะลูกนะ อ่ะแล้วใครมามุดขาแม่ล่ะเนี่ย ฮะ ดูนะคะดูคนนี้ แม่นั่งอยู่มามุดเออไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา